เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเ,เดินเชื่อมไปอาคารมิกจัตุจักนะครับสามารถเดินเชื่อมจากสวนจัตุจักรอบนอกได้นะครับเขาเปิดช่องให้เดินเชื่อมกันได้นะครับนี่นะครับตัวอาคารมิกนะครับก็จะเป็นตัวอาคารที่ไม่กว้างนะครับแต่จะเป็นทรงยาวๆนะด้านล่างเนี่ยก็จะมีขายเสื้อผ้านะเป็นส่วนแบบลดราคานะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยจะเดินเข้ามากันเยอะนะฮะเพราะว่าเป็นอาคารติดแอร์นะครับ ซึ่งมีทั้งห้องน้ำนะสะดวกสบายนะครับแล้วก็ชั้นบนสุดเนี่ยจะเป็นศูนย์อาหารด้วยนะครับแล้วที่อยากจะให้เพื่อนๆมาชมนะครับก็เป็นบริเวณชั้น2นะครับซึ่งจะมีตัวโมเดลเนี่ยเยอะมากๆนะครับมีร้านขายพวกตุ๊กตาโมเดลนะครับพวกอาร์ตทอยนะครับสำหรับคนที่เล่นของพวกนี้นะก็มาเดินดูได้นะครับมีตัวการ์ตูนต่างๆนะครับสวยงามนะครับแล้วก็มีโมเดลต่างๆเนี่ยเยอะมาก มากด้วยนะครับที่ตั้งโชว์ไว้ก็มีนะครับแล้วก็จะมีสำหรับร้านขายเนี่ยโมเดลเยอะนะครับนี่จะเป็นตัวที่เขาตั้งโชว์เอาไว้นะครับไม่ไม่ได้ขายนะครับก็ตั้งโชว,ว์อยู่ตรงบันไดเลื่อนนะฮะอา่า เห็นคนก็มาดูเยอะนะมาดูกันเยอะนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้เนี่ยที่เดินเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นแบบตู้โชว์นะครับตามแบบตัวการ์ตูนต่างๆนะตามเรื่องต่างๆนะของวันพีชของดากอนบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนก็ถ่ายรูปแล้วก็มาเลือกดูกันเยอะนะครับแล้วก็จะมีตัวแบบกล่องสุ่มด้วยนะจะมีมีที่ร้านที่ขายกล่องอเป็นแบบกล่องๆนะครับ มีสําหรับ,บ,บเด็กเล็กๆด้วยนะครับมีเครื่องเล่นไว้เวลาแบบพ่อแม่เริ่มเหนื่อยหรือว่าเดินเมื่อยแล้วครับก็ให้น้องๆหรือหนูมานั่งเล่นนะครับก็จะเป็นตู้เนี่ยจะวางอยู่เยอะมากๆนะครับตู้ที่ใส่แบบพวกโมเดลการ์ตูนต่างๆนะครับคนก็ให้ความสนใจกันเยอะนะคนนิยมกันมากๆเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นการ์ตูนที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นน้องตุ๊กตาลาบูบูนะครับที่กำลังนิยมกันเลยนะครับเราก็เดินเล่นไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับด้านขวามือก็จะขายสบู่นะครับอ่ก็จะมีเสื้อผ้านะครับเป็นร้านขายเสื้อยืดนะครับแล้วก็เป็นของแฟชั่นนะครับอ่ะนี่นี่จะเป็นร้านเกมนะครับร้านเกมนะครับก็มีความหลากหลายนะครับ มีความหลากหลายแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับพวกงานของเล่นนะครับงานโมเดลงานตุ๊กตาต่างๆนะครับที่รวมๆกันอยู่บนชั้นนี้นะครับนี่จะเป็นพวกมด x นะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้สะสมของแนวๆนี้นะครับแต่ว่าเป็นคนที่ชื่นชอบการ์ตูนต่างๆนะครับหรือเป็นพวกซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆนะฮะก็มาเดินชมนะมาเดินชมก็เพลิดเพลินไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับอาคารมิกนะครับ มิกจตุจักนะครับซึ่งเขาเปิดให้บริการทุกวันนะครับก็สามารถเข้ามาเดินชมหรือว่ามาสะสมบางตัวที่เราชอบจริงๆนะฮะก็ได้เอาไปเป็นของตกแต่งโต๊ะทํางานหรือว่าจัดพ็อปต่างๆก็ได้นะครับอันนี้ก็จะมีให้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะครับอันนี้อา,อาคารเขาก็เย็นสบายนะครับเย็นสบายมีห้องน้ํานะครับแล้วก็มีที่จอดรถด้วยนะครับแต่ที่จอดรถก็เสียเป็นหลายชั่วโมงนะครับใคร เอามอเตอร์ไซค์มาก็มีที่จอดนะครับก็จะเสียเป็นแบบลายเป็นคันไปนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศในชั้น2เนี่ยนะครับที่มีของอของเล่นของโมเดลต่างๆเยอะนะครับก็ชั้นนี้ก็ถือว่าเป็นชั้นที่เดินแล้วเพลินมากๆเลยนะครับ เดินออกจากโซนของเล่นนะครับหรือว่าพวกอาร์ตทอยต่างๆนะฮะด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นร้านมมสซาทยนะครับหรือร้านนวดนะครับก็จะมีลูกค้าต่างชาตินะนิยมกันมากๆนะฮะก็ร้านเนี่ยก็จะอยู่ติดๆกันเลยนะครับมีทั้งเป็นแบบ ร้านแล้วก็มีทั้งแบบเป็นบูธนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นขายของพวกเสื้อผ้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกงานที่ตกแต่งในขวดนะครับก็จะเป็นพวกต้นไม้พวกจัดสวนในในโหลนะครับติดกันก็จะเป็นงานตุ๊กตาไม้นะครับก็น่ารักดีนะครับสำหรับน้องหมาก็สามารถพามาได้นะครับแต่ต้องใส่รถเข็นนะครับ หลังจากเดินจนเหนื่อยก็ขึ้นไปศูนย์อาหารนะครับนั่งทานน้ำนะครับแล้วก็มองชมวิวบรรยากาศสวนจตุจักได้ด้วยนะครับ